สำนักพุทธศาสนาแจ้งความเอาผิดลัทธิเชื่อมจิตผิดพรบคอมนะครับ นะครับอืม นะครับ เมื่อวานนี้นะครับยี่สิบสี่มิถุนาสำนักงานพุทธศาสนานายบุญเชิด นะครับ ประธานคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลข่าวสารและการกระทำที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพระพุทธศาสนา นายอนันตชัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวความคืบหน้ากรณีลัทธิเชื่อมจิต นะครับ นายบุญเชิด กล่าวว่าตนทำงานต่อเนื่องซึ่งคณะกรรมการเก็บรายละเอียดรวมทั้งดิจิทัลฟุตปรินท์จนกลายเป็นมติมหาเถรสมาคม นะครับกรณีลัทธิเชื่อมจิตซึ่งละเอียดมากกระทั่งตำรวจกองปราบบกปอทระบุว่าไม่ต้องหาข้อมูลพยานหลักฐานอื่นซึ่งตนเองได้ให้ถ้อยคำและแจ้งข้อกล่าวหาตามที่สำนักพุทธได้มอบอำนาจยืนยันไม่ได้ทำงานล่าช้า เรื่องนี้พระพุทธศาสนาบอบช้ำพอสมควรมติฉบับนี้จะเป็นการป้องปราบ ป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์อีกนะครับ อืม ก็ดูกันต่อไปนะครับอืมว่าการแจ้งความ ครั้งนี้ นะ จะมีใครบ้างต้องรับผิด แหล่งข่าวกล่าวว่าในวันนี้จะมีการแจ้งความแอดมินเพจเพิ่มอีกหกสิบคน อืม ด้านนายแทนคุณก็จะดำเนินคดีกับทนาย คณะเชื่อมจิต กระทำผิดซ้ำ อืมพรบควบคุมการเรี่ยรายพรบควบคุมการขอทาน อะไรอะไรก็ว่าไปก็ดูกันต่อไปครับแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาใครผิดใครถูกเดี๋ยวก็ดูนะฮะพรบคอมเนี่ย องค์ประกอบความผิดมันในมาตราสิบสี่คือโดยทุจริตโดยหลอกลวง โดยทุจริตก็คือสวังแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยหลอกลวงก็คือเอาเรื่องโกหกมาหลอกลวงเพื่อหวังเงินหวังอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกโดยหลอกลวง นำเข้าข้อมูลเท็จบิดเบือนก็ข้อมูลที่แม่งไม่เป็นความจริง นะโดยประการที่น่าจะทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายนะเอาเรื่องหลอกลวงมาโกหกว่าสามารถเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สเชื่อมกล้วยได้ทั้งๆที่เชื่อมไม่ได้ เนี่ยยกตัวอย่างนะอ้างตัวเป็น ญาติพระพุทธเจ้าสมมุตินะสมมุติผมไม่รู้แม่งอ้างจริงหรือเปล่าไม่รู้ อ้างตัวเป็นญาติพระพุทธเจ้า ได้รับคำสั่งจากพระพุทธเจ้าบ้าง นะอ้างตัวว่าสามารถเอ่อเพ่งกระแสจิตไปยังประชาชนได้รู้อนาคต รู้หมด รู้แม้กระทั่งว่างวดหน้าจะออกเลขท้ายสองตัวอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุตินะกูก็ไม่รู้ว่าแม่งมีแม่งเก่งอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า นะครับเพราะนั้นถ้าอ้างตัวเป็นเทวดามาเกิดเป็นอะไรนะสมมตินะ นะและเสร็จแล้วพอไปถึงศาลนะพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยก็เท่ากับว่าหลอกลวง เพราะถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้าเราก็ต้องเอาใบเกิดมาแสดงต่อศาลนี่ครับพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพ่อผม เจ้าแม่กวนอิมเป็นแม่ก็ต้องเอาใบเกิดไปส่งศาล อ้างตัวว่าเชื่อมจิตได้รู้อนาคตหมด รู้หมดกรรชัยจะไปที่โรงพักกี่โมงแล้วจะมีใครมาประท้วงอย่างนั้น ลัทธิเชื่อมเชื่อมจิตเนี่ยมึงก็ต้องรู้เรื่องงวดหน้ารางวัลที่หนึ่งออกอะไร นะครับนะนะแล้วมึงก็ต้องรู้นะรู้ต้องรู้ล่วงหน้าว่ามึงจะต้องถูกแจ้งความพรบคอมต้องรู้ล่วงหน้านะครับ ถ้ามันไม่สามารถแสดงให้ดูได้ก็เท่ากับว่า หลอกลวงครับ นะครับแล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถ้ารู้ว่าลูกเราเนี่ยไม่ใช่ลูกหลานพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เป็นญาติกับเจ้าแม่กวนอิมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วยังไปช่วยกัน พูดช่วยกันอะไรมันก็จะกลายเป็นตัวการร่วมกันกระทำความผิดทนายคงทนายความก็โดนด้วยนะครับถ้ารู้อยู่แก่ใจ รู้ตั้งแต่ต้นจนจบ ว่าเด็กแปดขวบไม่ใช่ตัวแทนพระเจ้าไม่ใช่ญาติเจ้าแม่กวนอิมอานาคามีอะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คำสอนต่างๆไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎก ไม่ได้สอนตามหลักคำสอนของพระเจ้าถ้าทนายความรู้มาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบก็คือผู้ร่วมกระทำความผิดแอดมินเพจอีกหกสิบคนสมมุติว่า รู้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แม่งไม่มีเลย นะแต่ก็เสือกจะไปทำเป็น เฟซบุ๊ก เป็นติ๊กตง ติ๊กตอกไปหลอกลวงประชาชนสมมุตินะนี่เรื่องสมมุตินะสมมุติว่าพวกมึงรู้กันหมดนะพวกมึงก็คือผู้ร่วมกระทำความผิดมึงก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก ความผิดตามพรบคอมก็ แต่ละกระทงก็กระทงละห้าปีปรับสองแสน นะสี่สิบกระทงก็คูณไปอ่ะ เอาเครื่องคิดเลขคูณไปก็ติดคุกแม่งประมาณสองร้อยปีแต่ติดสูงสุดก็ไม่น่าจะเกินสิบปีประมาณนี้ นะครับก็หลักๆก็แม่งประมาณนี้แหละพี่เดก็ให้ความรู้แบบชาวบ้านกูไม่เข้าข้างใครไม่ว่าเชื่อมจิตเชื่อมกล้วยเชื่อมแก๊สอะไรกูไม่เกี่ยวแต่ว่าให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน นะครับแต่ข้อต่อสู้ของพวกเชื่อมกล้วยนี่ก็คืออะไรงมงาย ถ้าต่อสู้งมงายปุ๊บเนี่ยก็หลุดคดีเลยเพราะมันมีแนวคำตัดสินของศาลฎีกาเช่นคดีน้องหญิงกับท่านพี่อย่างเงี้ย นะเออเสด็จพี่กับน้องหญิงอย่างเงี้ยไอ้แบบเนี้ยผมดูแล้วแม่งไม่น่าจะมีความผิดหรอกเพราะอะไรแม่งงมงาย แต่ถ้ามันไม่งมงายมันมีสติ นะครับนะรู้อยู่แล้วว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่มีแต่ยังเสือกไปหลอกประชาชนว่ามีเชื่อมเชื่อมกล้วยได้อย่างเงี้ยสมมตินะเป็นเรื่องสมมติ ไม่ต้องฟ้องกูนะคดีกูเยอะอยู่แล้วแค่นี้กูก็ไปศาลไม่ค่อยทันแล้วมึงไปฟ้องไอ้พวกที่มึงเป็นคู่กรณีก็พอแล้ว ถ้ารู้อยู่แก่ใจว่าอภินิหารไม่มีอิทธิฤทธิ์ไม่มีแต่เสือกไปบอกว่าเชื่อมกล้วยได้เชื่อมจิตได้ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่านำเข้าข้อมูลเท็จ นะแต่เขาจะต่อสู้ทำนองว่าเขางมงายเป็นความเชื่อของเขา ความงมงายไม่ต้องพิสูจน์นี่คือข้อต่อสู้ของพวกเชื่อมกล้วย นะครับถ้าเขาต่อสู้แบบนี้เขาก็หลุดคดีนะครับแต่ว่าก็ปัญหาว่า ฝ่ายตำรวจพนักงานสอบสวนก็ต้อง พิสูจน์ให้ได้ว่าจริงๆเนี่ยพวกมึงเนี่ยพวกลัทธิเนี่ยมึงรู้อยู่แก่ใจมึงไม่ได้งมงายหรอกมึงต้องการที่จะนำเข้าข้อมูลเท็จ เพื่อ นะจัดคอร์สฝึกอบรม รับเงินบริจาคมาซื้อที่ดินสร้างตำหนงตำหนักหาผลประโยชน์ถ้าสมมติตำรวจสืบแบบนี้ได้ไอ้พวกนี้ก็เข้าคุกหมด เข้าคุกกันทั่วหน้าแบ่งหน้าที่กันทำ นะมึงเป็นคนพูดไอ้พ่อแม่เป็นคนนั่งประกบช่วยพูดเสริมไอ้แอดมินเพจก็คอยพิมพ์คอยอะไรต่างๆนะอย่างเงี้ยเข้าคุกกันหมด นะครับอันนี้อันนี้คือเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นพี่เดก็ เล่าให้ฟังนะถ้าได้ความว่าพวกมึงรู้อยู่แก่ใจว่ามึงไม่ไม่ใช่ลูกหลานพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เทวดามาเกิดมึงรู้อยู่แก่ใจแต่มึงจงใจที่จะแหกตาประชาชนอย่างนี้มึงก็โดนไปละพรบคำพรบคอม นะทุกคนมึงก็ติดคุกหมดแบ่งหน้าที่ทนงทนายมึงก็ไม่รอดยิ่งทนายยิ่งแม่งโทษหนักเลยมึงรู้ดีอยู่แล้ว นะนะครับอันนี้คือหลักนี่คือการอธิบายง่ายๆภาษาชาวบ้านพี่เดก็มาให้ความรู้แต่ถ้าใครเป็น นะ เอฟ ซี พี่เด นะต้องไม่กินหญ้าต้องกินข้าวอย่าไปเชื่อพวกนี้แม่งพิสูจน์ไม่ได้ เรานับถือศาสนาพุทธเราก็ต้องไหว้พระเข้าวัดเข้าวาไม่ใช่ไปกราบตีนเด็ก นะให้เด็กเอาอะไรมาเคาะหัวเอาน้ำราดเอามือจิ้มหัวอะไรต่างเนี้ยไอ้แบบเนี้ย มันมันไม่ไหวแล้วนะเพราะเราคนพุทธนะต้องไหว้พระ นะผมก็เป็นชาวพุทธแต่ป่านะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องเชื่อมกล้วยเชื่อมเชื่อมจิตนะครับ เออนะฮะ นะครับชัดเจนนะอ่านะครับ ถ้าอ้างงมงายก็รอดครับมันเคยมีคำพิพากษาฎีกาครับถ้าเขาอ้างงมงายนะเป็นหน้าที่ตำรวจต้องต้องยืนยันว่ามันไม่ได้งมงายแต่มันจงใจที่จะโกหกประชาชนเนี่ย นะครับมันมีคำพิพากษาฎีกาเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้เดี๋ยวให้ดูเลย นะ อ่าอ่านให้ฟังเลย ฟังรายการพี่เดชแล้วแม่งต้องฉลาดหญ้าเยอะไม่ต้องแดกกันแล้วแดกข้าวกันเลยเปิดนะครับ ฉ้อโกงประชาชน เดี๋ยวหานะครับอืมสี่แปดเก้าเปิดเลย อืม นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ อืม อืม นะเดี๋ยวพี่เดหากฎหมายหาคำพิพากษาฎีกาให้พี่น้องประชาชนจะได้ฉลาด บอกแล้วฟังพี่เดแล้วหญ้าเยอะไม่ต้องแดกแดกข้าว อ่าหญ้าไปให้ควายแดกแทน อืม นะครับเดี๋ยวดูนะครับอืม จุกรูนะครับนี่ต้องห่วงรายการนี้ให้ความรู้กันเต็มเหนียว อืม หาความรู้เดี๋ยวดูหาก่อน อืม นะ อืม เอาฎีกาที่มันทำให้มันติดคุกก่อนนะ คำพิพากษาฎีกาที่ สองหนึ่งสามทับสองห้าสามหนึ่ง อันนี้เอานะฟังนะได้ประโยชน์เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดหัวจงหัวใจด้วยอ่านะ อ่ากดหัวใจได้เปิดการมองเห็นนะกดให้พี่เดหน่อย อ่า จำเลยไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ นะครับฟังดีๆนะฟังดีๆนะคล้ายๆเชื่อมเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สนะ คำพิพากษาฎีกาที่ สองหนึ่งเก้าทับสองห้าสามหนึ่ง ช่วยกันเคาะหัวใจด้วย จำเลยไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่ได้ขายน้ำมันพรายให้กับผู้เสียหายในราคาสามร้อยบาท อ้างว่าจะช่วยให้ค้าขายดี นอกจากนี้จำเลยยังคอยบอกผู้เสียหายว่าทำผิดผีต้องทำพิธีไหว้อาจารย์ จนผู้เสียหายยอมมอบเงินและทรัพย์สินอื่นรวมหลายหมื่นบาทให้กับจำเลย เพื่อเอาไปทำพิธีดังกล่าว การกระทำของจำเลยเป็นการหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ นะ โดยจำเลยรู้อยู่แล้วว่าเป็นเท็จ การกระทำของจำเลยมีความผิดฐานฉ้อโกง สรุปง่ายๆศาลตัดสินว่ามึงมึงไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่มึงกลับไปแหกตาประชาชนว่า มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เขาหลงเชื่อมึงเขาก็เลยจ่ายเงินให้มึงมามีความผิดฐานฉ้อโกงครับ ใครอยากได้คำพิพากษาเต็มก็ลองเข้าไปใน Google และพิมพ์คำว่าฎีกาที่ สองหนึ่งเก้าทับสองห้าสามหนึ่ง นี่ครับฎีกานี้ถ้าจะเอามันเข้าคุกนะต้องสืบให้ได้ นะแต่กูก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะสืบได้หรือเปล่า นะอันนี้คือพี่เด นะ เอามาให้ พี่น้องประชาชนได้ฟังเนี่ยอันนี้แม่งผิดฉ้อโกงประชาชนเลย นะฎีกาที่สองหนึ่งเก้าทับสามหนึ่งพี่เดเนี่ยเวลาพูดอะไรเนี่ยแม่งไม่ได้เลื่อนลอยเพราะอะไรเพราะว่ากูเรียนมา กูจบกฎหมายมากูเป็นทนายมากูเป็นอาจารย์ผู้บรรยายวิชากฎหมายให้กับสถาบันการเงิน นะและส่วนราชการหลายแห่งสหกรณ์ต่างๆ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กูพูดนี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นใครก็ฟังพี่เดไว้แล้วกระจายออกไป ต้องเอาฎีกานี้ถึงจะเอาพวกเชื่อมกล้วยติดคุกได้ อ่า นะเข้าใจยังมึงไม่เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มึงไม่เชื่อเรื่องเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สแต่มึงไปโกหกประชาชนเพื่อให้เขาหลงเชื่อและก็มีคนจ่ายเงินจ่ายทองให้มาซื้อที่ดินถ้าพิสูจน์ได้แบบนี้ติดคุกหมดจ้า ติดคุกหมดจ้านี่คือความเห็นนี่ให้ความรู้ตามกฎหมายแต่กูไม่รู้หรอกว่าเชื่อมจิตเชื่อมกล้วยเนี่ยแม่งผิดหรือเปล่ามันไม่ใช่หน้าที่กูเป็นหน้าที่ของศาลตัดสินกูก็เป็นแค่ คนที่เรียนกฎหมายมาแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนติดตามช่องพี่เดไว้กดติดตามด้วยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube เอ่อ Facebook กดติดตามด้วยกดติดตามกดติดตามกดติดตามไว้แล้วก็กดชื่นชอบกดชื่นชอบแล้วก็กดแชร์ด้วยเพราะว่าพี่เดเนี่ยก็มาให้ความรู้ทุกวัน